สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนครับคุณอีฟ
วังหลังครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับอยู่วังหลังครับผ
ตรงนี้เราก่อนจะข้ามไปก็คือเราอยู่ตรงนี้ก็คือท่าพระจันทร์ก่อนที่จะข้ามไปวังหลัง
ม ใช่ ถ้าใครเป็นเด็กกรุงเทพก็ต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปข้ามไปฝั่งนู้น
ใช
ครับผมแล้วทีนี้ผมเนี่ยอยากจะพาคุณไปเที่ยวฝั่งนู้นซะหน่อย
่ ว้าว
แต่ว่าเท่าที่ผมให้คุณหาทำการบ้านว่ามีร้านอะไรบ้างวันนี้คุณพร้อมไหม
ครับ แนะนำว่าร้านที่โด่งดังของวังหลังเขาก็คืออรทัยซูชิวังหลัง
ครับ ว้าว
ว้าวมึงเน่ามากพี่อีกร้านหนึ่งคือถังแตก
เล่นทาง ถังแตกถังแตกไส้แตกที่ดังๆหรือเปล่า
ถูกต้อง
พาผมไปหน่อยอาจจะต้องข้ามเรือก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวจะพาคุณไปซื้อรองเท้า
เราไม่ต้องข้ามเรือดีกว่าผมว่าว่ายน้ำข้ามไปดีกว่า
อืมก็ดีก็ดีห้ามกันไหมห้ามกัน
เจ้าพระยาใกล้ๆนะ ได้ไหม
<laughs> เพ้อป่ะ
<laughs> ฮะ
ยาหมดเหรอ
error มัน error ไปไปครับเดี๋ยวไปข้ามเรือก่อนนะ เข้ามานั่งในเรือแล้วครับเอาตรงนะกูว่ายน้ำไม่เป็น
เปล่าคุณนิฟ ผมไว้เป็นแต่ผมก็กลัวอยู่ดี
คือเรามาจากเนี่ยอ่าท่าพระจันทร์เราก็ซื้อตั๋วมาคนละสามบาทห้าสิบ
นะครับ
เพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นสวยๆเลยนะ
เฮ้ยเรือบ้านพี่ปะวะมาแถวนี้เลยเหรอ
นั่นเรือยอชต์บ้านผมนี่หว่านะ
เอ้ยมีเรือยอชต์กี่คันวะน่ะ
มีเจ็ดเรือยอชต์เนี่ย
เฮ้ยเจ็ดเรือยอชต์เลยเหรอไอ้ลามก
<laughs> พูดถึงการข้ามน้ำข้ามเรือเนี่ย
ครับผม
องค์เขานี่
โอ้โหองค์ใหญ่ขนาดนั้น
องค์ใหญ่ขนาดนั้น
หลวงปู่เข็มเหรอ
หลวงปู่เข็ม
องค์เท่าไหนเนี่ย
องค์เท่านี้ห้อยคอ
เราขึ้นเรือด้วย
เมื่อสี่ปีแล้ว
โอเคการเรือล่มป่ะ
เรือล่มครับ
โอ้
ผมบอกเลยว่าตายทั้งคัน
พี่รอด
รอดเฮียอะไรตายคนแรกเลยมึงดูพระเลย
โอ้พระหนักเหรอ
<laughs> ทุกวันนี้หาศพไม่เจอ <laughs> องค์เขานี่
โอ้โห
แล้วเก็บพระขึ้นมาเดินรอบกองไฟ
เฮ้ย
ก้าวแรกไม่ยังไม่เป็นไร
อ๋อยังไม่เป็นไร
ก้าวสองตีนพองนิดหน่อย
อ๋อนิดเดียว
ก้าวสามไฟลามมาที่เข่า
อ๋อก็แค่เข่าอะแหละคงไม่เป็นไรหรอก
ก้าวสี่
ก็เอาสี่คงลามมานิดเดียวอ๋อแล้วทั้งตัวยังไม่เป็นไร
ลามทั้งตัว คนมองเห็นว่าเอ๊ะเหมือนไม่ตาย
เออไม่ตาย
ตาย
คนส้นตีนเลยเล่ายาวใช่ไหม
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you are hurting me.
ถึงแล้วครับผมท่าพระจันทร์ครับผม
ถ้าวังหลังถ้าเราอยู่นู่น
ไอ้วังหลัง เราข้ามมาจากท่าพระจันทร์ครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันสักหน่อย
ครับ ถูกต้อง
ที่วังหลังนะครับดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะครับ
ใช่
กูนี่พูดที่สุดในชีวิตเลยกูกลัว
ไป
เฮียกูกลัว ร้อนว่ะ
โอ้ยเขาให้ตังค์ป่ะเนี่ยพี่เฮ้ย
กว่าจะเดินถึงอ่ะ
พูดตรงนะ
ฮะ
อาบน้ำเถอะเออ
เชี่ยเหงื่อไม่ออกแบบร้อนมากอ่ะ
ร้อนไปอ่ะเสื้ออะไรแนะนำเลย
นี่เสื้อมัดย้อมไง
มัดย้อม
ขายตลาดรถไฟนะ
ย้อมอะไร
ย้อมนะเซ็ตครับผม <laughs> อยากกินซูชิอ่ะ
ไปนี่มาถึงถิ่นแล้ว
เราเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อรทัยซูชิวังน้ำเขียว
มึงชอบน้ำตกเหรอ
<laughs> วังหลังวังหลังไป
มึงชอบน้ำตกเหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันดีกว่า
ฉันเลยเลวไหลทุกทีเลย
เอ อ มันเหม็นทุกทีเลยไม่มาแล้ว
แปรงฟันหรือเปล่า
ไม่ได้แปลงไม่ได้แปลง
<laughs> คุณที่อรทัยซูชิผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีข้างในแอร์เย็นๆ
ใช่
ไม่ธรรมดานะคุณ
ไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดา
เออฮือไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาจำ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 ห้า
ไม่ธรรมดา มาทุกเพลงเลยอ่ะ
ไอตัวนี้ไม่เหม็นทุกเพลงเลยอะ
ไม่เหม็นน่ะ
เมนูเยอะมากเมนูเยอะมากค่ะเฮ้ยไม่แพงมากเลยเว้ย
เยอะมากเยอะมาก ซาซิมิเก้าสิบเก้าบาทเนี้ยคุณหาตามห้างไม่ได้เลยนะไม่มีเลยนะ
ไม่มีนะ เราลองสั่งปลาดิบไหม
เออ
อยากจะรู้ว่าราคาถูกประมาณเนี้ย
ได้
คุณภาพเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
จัดไปเดอะติ๊ก สวายกับช่อนดิบเลยเนาะซาซิมิช่อนกับซาซิมิสวายมีเปล่าวะ
อันนี้จำมาจากในวัดหรือเปล่าวะ <laughs> คือประวัติเนี่ยผมไม่ทราบแน่ชัด
ประวัติอยากรู้ประวัติเหรอ
อยากรู้ประวัติ
จัดไป
ลองดูนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปูมาเพื่อขายดีมากเป็นแหล่งที่แบบว่าทุกคนมันต้องมานักศึกษาคนแถวนี้อะไรเงี้ยมาหากินซูชิที่นี่ซาซิมิรวมมานะวันนี้นะ
หนึ่งชุด ครับแล้วก็ซูชิไหมที่เด็ดของที่นี่
เออต้องมีซูชิรวมไหม
มีรวมยี่สิบสี่ชิ้นเอาไหมร้อยสามสิบเก้าบาทอ่ะจัดไป
เอาไหม เอาลองเอารวมเลยเดี๋ยวเราลองดูว่าซูชิเขาน่ากินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อ่า และที่นี่เขาบอกเลยว่าของขึ้นชื่อของเขาก็มีทาโกยากิอีกด้วย
จริงเหรอเอาลองดูครับผมรับเอาส่วนนะครับ
จริงเพราะว่า นี่นะครับเออพี่เขาก็จะมารับออเดอร์ครับ
<laughs> เอาตรงนะเอาตรงนะ ซี เอ็ม ซี ยังไม่เยอะเท่านี้เลย
ครับ
มึงชอบตะเกียบบอ
โอเคเราได้มาแล้วตามที่เราสั่งมา
น่ากินมวก
สุดๆนะ
น่ากินมวก
อันนี้น่าจะเป็นน้ำราดของ
อันไหนอะ
ทาโกยาโกะ
ทาโกยากิป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นน้ำราดของเขา
เออเล่นง่ายจัง
โอ้โหสรุปไปนี่คือคาราเมลไว้ใส่ของหวาน
<laughs> วาย
และนี่ก็เป็น
อา
โช่ กุน
โชโย
ไอ้นี่ดู อี คิว สั่งบ่อย
<laughs> มึงชอบอีคิวซังเหรอ เขาไม่มีนี่ให้ไอ้วาซาแบะอะไรอะ
วาซาบิ
วาซาแบะ
ได้
อุ้ย
พี่ชอบเลขอะไร
ผมชอบเลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ด เลขเจ็ดถ้าเลขเจ็ดอ่ะถือเคสอ่ะเขาให้กินชิ้นนี้พร้อมด้วยบุกว่าด้วยวาซาบิ
หมอรักฟันทิ้ง
มาแล้วฟันทิ้ง
หมอรักฟันทิ้ง
อาจารย์ลักษณ์ฟันทิ้งทดลองชิมกันไหม
นี่ของผมอันแรกเลยดีกว่า
จัดไปเนี่ยต้องพี่ต้องกิน
นี่ครับดูของผม ใครยื่นอะไรมากูก็กินหมดไอ้เหี้ย
อ่ะลองดูของดังประจำวังหลัง คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตาอย่าบ้วนนะอย่าบ้วนนะกลืนนะแม่ตีปากกันนะบ้วนอ่ะ กลืนนะเฮ้ย เวลาชิมอะไรไปแล้วเวลาเราอินอ่ะเราจะเอา acting ท่าทางทั่วไปอยู่แล้วฮะโดยปกติอย่างเช่นพี่เอฟแบบผมรู้จักมานานเวลาเขากินอะไรแล้วเขาแบบเขาจะปล่อยตัวเองแบบ flow ไปกับ feel เขาตอนเนี้ย
กูไม่ได้พูดสักคำ
<laughs> มึงอะรู้ดีกว่ากูอีก
โอ้ยอาร์มไม่เอาแล้วนะไอ้วาซาบิแบบเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะ
ครับพี่ เฮ้ย ร้านเขาว่า ว่าร้านเขาว่า
ไม่ได้ว่ามึงเนี่ย
<laughs> นึกว่าว่าร้าน
<laughs> อยากลองอันเนี้ย ไม่มีกลิ่นคาว
วันนั้นกินมีกลิ่นคาวใช่ป่ะ
ไม่คาวได้ไงไอ้เหี้ยรอบปลานิล แซลมอนกลางๆมันจะมีแซลมอนที่เนื้อมันและหนากว่านี้แต่ว่าด้วยราคานะอย่าลืมนะอันนี้ปลากระพงนะ
อ่าไม่ ไม่ใช่ปลาอะไรนะซาบะเหรอ
ปลาซาบะปลาซาบะ
โอ้
โอ้อร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยเลยครับ บอกก่อนว่าที่นี่ปิดทุ่มหนึ่ง
แต่วังหลังเขาปิดไวนะพวกตลาดของเขาอะ
ครับผม
ห้าโมงหกโมงก็ปิดแล้วอันนี้กี่แจ๊บ
ผมให้ สองแจ๊บผมให้สองแจ๊บประกันพนักงานน่ารักมาก
ยิ้มตลอดยิ้มหวานตลอด
อ้าวยิ้มหวานตลอดเลย
เพราะว่าข้างหลังควันขโมงเลยไม่รู้ทำอะไรอยู่อ๋อ
สูตรไอ้นี่ข้าวหลาม
แล้วมันอะไรเป็นบ้องบ้องบ้องข้าง
ฮะ
บ้องบ้องแล้วอะไร
อบข้าวหลามไง
อ๋อข้าวหลามเออเขาจะขายเพิ่ม
ข้าวหลามเนี่ยถ้าอบปุ๊บข้าวเหนียวข้างในเนี่ยจะมีกลิ่น ของข้าวหลามอยู่
อ๋อแต่ได้ยินยำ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 อะไรนะ
ข้างหลังป้าพรขายยำอยู่
อ๋อพวกยำวุ้นเส้นยำวุ้นซ้ำ
แหม ง่ายๆ ข้าวหลามอะไรไม่รู้มีเขียงมีอะไรด้วยนะ
หั่นพวกเนื้อพวกอะไรไว้หั่น
เนื้อ
ไว้หั่นพวกเนื้อเนื้อเนื้อปลาแล่ปลาอะไรเงี้ยแต่เขาหั่นไวนะก่อน
เนื้อปลา อ๋อ
จิ๊บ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 
แล้วก็มีบี้เนื้อปลาด้วย
ใช่เขาดูดเนื้อ <laughs> เล่นแล้วเล่นอามกัน
<laughs> เราช้อปปิ้งก่อน
ได้
แล้วเดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณมีของหวานตบท้ายแต่ไม่รู้เจอหรือเปล่า
แน่นอน ต้องหา
คุณ
ครับ
พาผมไปช้อปปิ้งหน่อยเด
ได้ครับ
มือสองอะไรเนี่ยเดินออกไปจากร้านซ้ายหรือขวาดีซ้ายหรือขวา
โซนมือสอง ผมอยากไปซ้ายอ่ะเผื่อเจอท่าน้ำผมอยากว่ายน้ำไปกลับเพราะว่าปกติผมบางปะกงผมว่ายไปกลับสามสี่ร้อยรอบ
มึงฝันเหรอ มึงชอบฝันเหรอมึงชอบฝันเหรอ
พอแล้ว เออเล่นทางเล่นทาง
<laughs> ผมให้คุณซ้ายผมให้คุณซ้าย
Still today, sixty years down the road, something about this record is never get old. Here comes the king. Here comes the king. With guitar in hand, up front in the band. Here comes.
อดกินเลยอ่ะ
อดกินเลยอดกินเบยอดกินเบย
หมดแล้วนะฮะพอดีเขาปิด ปกติก็หมดเวลาประมาณนี้ใช่ไหมพี่ แต่วันนี้คนเยอะใช่ไหม
ใช่ ถังแตกหมดมีถังแก๊สไหมพี่กินถังแก๊สก็ได้
อึ้งเลยนะ ถ้ากินกินขนมถังแก๊สเหรอ
<laughs> ใช่
เป็นคนยังไงวะ
ก็ถังแตกหมดแต่กูกินถังแก๊สก็ได้โหเหี้ยหมดว่ะ
เออ โอเค ไม่เป็นไร
ผมไปนี่กันออกกำลังกายว่ายน้ำเจ้าพระยาเล่นดีกว่าปะ
เออเผลอเหรอ
<laughs>
ยาหมดแล้วมั้งพี่กู
ไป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  คุกคิคุกคิงูงี้
เหนื่อยมาก เดินอดแดก ขนมถังแตกอีก
โอ้โหมันมาเสียตรงถนนขนมถังแตกหมดอ่ะ
นิดเดียวเอง
คือเรามัวเรามัวแต่ไปช็อปไง
ใช่
แต่ผมบอกเลยว่าน่ากลับมาอีกเพราะว่าของกินของอะไรเยอะเยอะมาก
ใช่ ของกินเยอะมวมวก
เยอะบวกเยอะมากกลับกันแล้ววันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเรือข้ามฟากเขาเรื่องของเรื่องอ่ะโอเควันนี้ยังไงก็ฝากกด subscribe และแชร์เหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ ครับ
กดกระดิ่งด้วยแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งวันนี้ของเต็มไม้เต็มมือไปหมดโอเคครับผมสวัสดีครับผมอี
ครับ ครับ ว่ายน้ำอะไรครับเจอกัน
พี นี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าไป
ไป